สวัสดีค่ะทุกคนช่อง kobchamsuk Channel นะคะ วันนี้กบก็พาลูกออกมา กินไอติมเหมือนเดิมวิถีแม่บ้านนะคะลิซ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายเนี่ยลูกสวัสดีค่ะ น้องโรสสวัสดีค่ะในลูกสวัสดีค่ะ แล้วก็พี่เจนนะคะพี่เจนสวัสดีค่ะเพื่อนกบเอง
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ สามีทำกับข้าวค่ะวันนี้กบไม่ได้ทำนะคะผมกินอันนี้ ตะเดนมาม่าค่ะ ค่ะ เมนูวันนี้ของกบ รู้กันแล้วใช่ไหมคะคืออะไรตะเดน มาม่าต้มยำ <laughs> ทำให้ดูค่ะว่ากบ ทำมาม่ายังไง <laughs> โอ้ยมันยากตรงไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน ไม่มีอะไรยากนะคะมาม่ารู้ๆกันอยู่น้ำหม้อใส่น้ำหน่อยนะคะ กบชอบกินเกี๊ยวอันนี้เกี๊ยวที่กบทำแช่แข็งไว้นะคะใส่ละช่างมันเถอะ <laughs> ขี้เกียจรอ ไปฝั่งนี้นะ โอ้ยมันช้าใส่ไข่ไก่หนึ่งใบนะคะแต่ใส่ไว้ในชามนะคะแล้วก็ตีเหมือนไข่เจียวอะค่ะตีค่ะไข่แล้วก็ตีค่ะ กบจะไม่ใส่ลงไปในหม้อนะคะแต่ ไม่ต้องดมไม่ต้องเดือดมันแหละใส่ไปเลย นะคะที่เราต้มมันเสร็จแล้ว นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ ต้องค่อยๆใส่ลงไปนะคะให้เป็นเส้นๆแล้วก็คน เป็นต้มยำน้ำข้นแบบใส่ไข่นะคะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ มันกบใช้แทนหอมหอมอบแห้งนะคะอันนี้ แล้วก็นะคะพริกทอด เราก็ใส่หักๆใส่ลงไปเลยค่ะใส่ งาไปนิดนึง โรยโรยสาหร่ายหน่อยนะคะกบชอบกินสาหร่าย เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้กบก็กำลังนั่งกินมาม่าต้มยำอยู่นะคะ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นครัวคุณต๋อย <laughs> มารีวิวอาหารตัวเอง อืม ก็อร่อยดูนะ อืม อร่อยนะคะ มาม่าต้มยำ อร่อยตั้งแต่ในซองแล้วค่ะ อืม ใส่ พริกแห้งเนี่ยหอมมากเลยค่ะ อืม อืม อร่อย แม่ชอบดูคลิปคนดูคนต่างประเทศเขาคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะ แล้วเขาทำอาหารแล้วเขานั่งกิน แม่ชอบดูมากเลยค่ะ กบก็เลยลองทำมั่ง อันนี้ก็เลยทำของตัวเอง อร่อย อืม สามีติดเกาหลีซีรีส์เกาหลีค่ะทุกคน เห็นไหมเนี่ย ซีรีส์เกาหลี ได้ไหม กินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้กบกำลังจะไปรับลิสานะคะ รู้ไหมคะว่าตอนนี้กี่โมง เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะท้องฟ้า สดใส กบให้ทายว่าตอนนี้กี่โมง สองทุ่มค่ะเพื่อนๆ <laughs> กบไปรับลูกก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ